สวัสดีเด้อพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้ช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย สิได้สรุปเลขรัฐบาล สรุปหวยรัฐบาลเด้อ ก่อนสิสรุปมื้อนี้ เอาของคลิปเก่าวันที่ 16 มายืนยันกัน ว่ามีเข้าจักคลิปเนาะ อันนี้ของอิสราเอลพี่น้อง ของอิสราเอล เขาให้มาเที่ยวก่อน 39 ได้ตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ของหลาน เขาให้ 39 เขาให้วิ่งรูด 3 เขาให้วิ่งรูด 6 รูด 3 แต่ว่า 39 เขาไปเข้าเป็น 93 เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตัวกลับ คลิปที่ 2 ของปู่ขุนเอง ของวันที่ 16 นี่คือคัมภีร์ เข้า 15 ตรงๆ พี่น้อง สูตรคัมภีร์นี่ สูตรคัมภีร์มหายานนี่เข้า 14 ตรงๆ บ่แม่น 15 เข้า 14 ตรงๆ ของวันที่ 16 อยู่ข้างล่างบ่เข้า เข้าข้างบน ของปู่ขุนได้อ จื่อเอาเด้อ บาดนี้ก็ ของสูตรกลางเดือน หลุดพี่น้อง ได้แต่วิ่ง 1 ได้รูด 1 เนาะ จับคู่หลุด จับคู่บ่ติด อันนี้สูตรเต็มพี่น้อง สูตรเต็มนี่ 41 ได้ตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ไล่ลงมาผุน ไล่ตัวกลมๆ กลมๆ ลงมานี่ได้ 41 ได้เป็นตัวกลับเนาะ ได้ 10 เป็น 14 อันนี้สูตรโบราณนี่ ได้แท้ๆ เลยทั้งสองสูตร สูตรทีมบน ไอ้ สูตรแรก สูตรบนอยู่บน ได้ 14 ตรงๆ สูตรอยู่ล่างได้ 41 เนาะ เข้าทั้งสองสูตรเนาะ สูตรโบราณของปู่ขุนนี่ นี่คือของปู่ขุนเอง นี่คือลับเมืองนอกเกาหลี ของหลานสาว เที่ยววันที่ 16 เข้าทั้งล่างทั้งบนของเขา แต่ว่าหังเป็นตัวกลับหมด 41 39 เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่อยู่ล่างบ่เข้า อยู่บนเข้า บนเข้าล่าง เป็นตัวกลับหมดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ของปู่ขุน สูตรเงินล้านนี่ บ่เข้า ได้แต่วิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เข้าแต่วิ่ง 1 วิ่ง 1 ล่างรูด 1 ได้ 1 เนาะพี่น้องเนาะ รูด 1 บน รูด 6 บน ได้แต่ 1 คือกัน ได้เข้าแต่วิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่กระสูตรตัดคัดเน้นได้แตะวิ่งลูด จับคู่ว่าเขาจับคู่มีหมดแต่หังว่าเขาวิ่งลูดก็ได้บนได้ลูด3ล่างได้ลูด1เนาะพี่น้องเนาะลูดได้หมดจุโตอยู่แต่หังบ่หักจับคู่บ่ได้พุ่นเลขเคียงได้เด้อพี่น้องเด้อนั่น1 3 4 6 7 8ได้1 4อยู่คันจับหมุนเอาเนาะอันตัวเคียงตัวหนึ่งก็เหยียบติดก็คือ4 6 1อยู่น้อยๆนั่นตัวให้สุดท้ายหมู่เอาบัดนี้เป็นของวันที่30เด้อพี่น้องเด้อของวันที่30เอาให้เบิ่งยืนยันคือ สูตรสรุปแล้วบัดนี้สรุปแล้ว30อีก2มื้อ3มื้อเฮากับมื้อนี้ก็วันที่28แล้วเนาะพี่น้องเนาะอีก2มื้อมื้อนี้28แล้วคือว่ามื้อนี้ก็นี่เอามาสรุปให้เลยสรุปแล้วกับสิบอกอันนึงก็คือ FC ว่าอย่าสิว่าบางคนก็สิว่าปู่เอาเขามาเว้าในคลิปนี้เนาะขอเว้าคือว่า FC ถามมาว่าเลขลาวคือบ่ปล่อยมาแน่ปู่ปล่อยแล้วเด้อเบิ่งเอาเลขลาวปล่อยแล้วปล่อยก่อนเลขฮานอยพุ่นเด้อเลขลาวปล่อยแต่วันที่26 27พุ่นล่ะ26บ่ปล่อยยามมื้อเช้าอันนี้จับอยู่นี่คือสรุปวันที่30เด้อพี่น้องเด้อเอายายหยังเพิ่นยายอ้วนเพิ่นบอกมาว่าเอาให้เบิ่งไกลๆเนี่ยปู่ว่าซั่นวันนี้สิจับขึ้นมาเพราะว่ามันเบิ่งไกลๆบ่ได้คือว่าขากล่องมันสูงขากล่องมันอยู่สูง30เซน30กว่าเซนพุ่นน่ะกล่องมันตัวใหญ่ขากล่องตัวใหญ่นี่คือของวันที่30เลขลับเมืองอิสราเอลเนาะพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อก็มีของวันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2565เขาก็มีมา01 03 05 63 68 83 85 84 87 67ตัวใดของถูกใจประทับใจ FC ก็จัดเลยเด้อ FC เด้อคือของอิสราเอลนี่ของอิสราเอลเขาก็มีเลข3ตัวก็มี501 063 583 683เขาวิ่งล่างเขาวิ่งตัวเดียว0วิ่งลูดให้เลยเขาว่าแต่เขาก็ให้ตัวกลมมาอยู่กลมมามีกลม01 03 67กลม กลมให้ 3กลม แล้วก็ <coughs> ตัววิ่งก็ให้ตัวเดียวเลย0ตัวเดียว นี่แหละคือของอิสราเอลวันที่30ของหลานไส้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ตัว3ตัวเขาก็ให้501กบมา นี่คือของอิสราเอล บาดนี้ ของปู่ขุนเวลาจังเอาก็จังเบิ่งกันเลยอยู่สุดท้ายหมู่นี่เอาไว้สุดท้ายหมู่ซะนี่ตัวคัดเน้นแล้วนี่ บาดนี้ก็ของปู่ขุน สุดเต็มพี่น้อง เบิ่งสัดๆเด้อ เบิ่งให้เต็มตา สุดเต็มมี21คู่ก็มีกลมมาเรื่อยๆเด้อกลม ตัวกลมตัวเด่นก็เบิ่งเอา ตัวกลมตัวเน้น ปู่ขุนสุดเต็ม30ธันวาคมนี่ก็มี81 84 87 80 83 86ในสุดบนในสุดแรกก็กลม80สุดที่2ก็มา14 17 10 13 16ตัวสุดแรกกลม80เนาะล่อง81แถวที่2ก็คือ14 17 10 13 16กลม10ล่อง17 16เด้อพี่น้องเด้อ แถวที่3ก็มี47 40 43 46กลม40ตัวเดียวแถวนี้ว่ามีร่อง แถวที่3มี70 73 76ล่องเขาตัวล่องตัวเดียวคือ70แถวที่4ก็คือ03 06ล่ะพี่น้องกลม03ล่อง06แถวสุดท้ายมีคู่เดียวคือ36พี่น้องพิจารณาเอาเด้อนี่คือสุดเต็มสุดนี้มาตรฐานที่สุด มีแตกทุกงวด FC พิจารณาเบิ่งเด้อแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปคิดเบิ่งมืออื่นก็เป็นมือ มื้อนี้ก็มือวันที่28เลยได้อีก2มื้อเฮาก็ได้ลุ้นกันแล้วนะเบิ่งกัน เบิ่ง คือของปู่ขุนมาแม่นๆเด้อสุดนี่สุดเต็มนี่มาตรฐานแตกตลอด เที่ยวที่แล้วก็41เป็นตัวกลับ นี่ละให้เบิ่งเอาดีๆพิจารณาเอา ตัวได้ปูคุมกลมไว้ให้กับเป็นนาเป็นตัวนาคิดเนาะตัวนาร่อง ตัวร่องก็ขีดยึดไตเมื่อนั้นก็ปล่อยมือธรรมดาไผมักจังไดก็จัดโลดเด้อ ให้เป็น แนวทาง หาลอตเตอรี่อาจสิลงเรืออยู่ วันนี้ก็เลขลับเมืองนอกเกาหลีบัดนี้ของเกาหลี เกาหลีเที่ยวก่อนเที่ยววันที่16เขาก็เห็นคือเห็นน่ะเนาะเขาได้ตั้งแต่ตกกลับทั้งล่างทั้งบน เที่ยวนี้เขาบ่ได้ท่านได้โค้งมาเขาบ่โค้งมาแล้วเบิ่งส่ง เขามีแล้วล่ะมิดๆอยู่ ของเกาหลีก็มี สุดบนของเขาก็ให้บนมาตั้งหากล่างมาตั้งหาก วิ่งให้ของไผของมันเด้อ สุดบนเขาก็ให้ 53 31 36 65 69 เลขสามตัวก็ 531 953 573 วิ่งรูดเขาก็ให้รูด 6 รูด 3 เด้อบนนี่เด้อ ตัวกลมเด่นเขาก็ให้กลมเด่น 31 65 ตัวกลมเด่นเขาเมื่อนั้นก็เป็นตัวร่องตัวกันตัวร่องบัดเด้อ กลมเด่นเลขสามตัวก็คือ 531 พี่น้องผู้ใดท่านหาได้ไป ว่าท่านหาได้ก็หาเบิ่งเด้อ แต่อันนี้ปู่ขุนเอามาฝากนี่ของหลานสาว จากประเทศอิสราเอล เอ้ย บ่แม่น <laughs> จากประเทศเกาหลี <laughs> อิสราเอลเป็นหลานชาย โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกก็ล่ะ ปู่ขุนก็ได้ นี่คือของหลานสาว อันนี้ก็คือของปู่ขุนต่องวด เริ่มแรกประเดิมเดิมที่เลย หลังจากหวยออกสองมื้อบ่ ปู่ขุนก็มาต่อเลย ก็มีปู่ขุนต่องวดของวันที่ 30 ก็มี 10 30 04 08 15 17 18 19 วิ่งให้รูดเลย ประเดิมสุดประเดิมเลย สุดเริ่มเลยนั่น คือวิ่ง 1 วิ่ง 1 กับ 0 รูด เทิง 1 เทิง 0 นั่นล่ะพี่น้อง นี่คือต่องวด หลังจากหวยออกมาสองมื้อ หลังจากประมาณวันที่ 18 18 นี่เอามาลงต่องวดเป็นคลิปแรกของปู่ขุน บาดนี้ก็สูตรตัดคัดแยก กับของปู่ขุนคือกัน มาแยกมาตัดบนล่าง คัดแยกออกให้เด้อนี่เด้อ ก็เห็น ก็มี 03 โอ้ ตัวกลมตัวนี้เริ่มบอกตัวบางหนึ่งหันก็ได้ ได้บอกบ่ บอกบ่ เอามาบอกใหม่ เพื่อยืนยัน ถูกต้องงวดนี่ก็ 04 08 15 18 เด้อ ตัวกลม ตัวเน้น อันนี้ก็สูตรตัดคัดแยกบนล่าง แยกออกกันของไผของมัน แล้วเอฟซีเบิ่งเอา พิจารณาเอาเด้อ มันก็มีมาหลายสูตรคือว่านะ แต่บ่หนีกันไกลดอก เบิ่งเอา พิจารณาเอา จัดเอา สูตรตัดคัดแยกบนมี 03 10 15 40 56 90 วิ่งรูดกะบนกะคือ 1 กับ 0 นั่นละ กลมเด่นกะ 40 รองกะ 90 มันนั่นกะเป็นตัวกัน เป็นตัวรองเนาะ กลมเด่น 40 90 ล่าง กลุ่มล่างบาดนี้ กลุ่มล่าง 56 56 นี่มีตรงกันเลยดิ เข้าทั้งสองตัว ทั้งล่างทั้งบนนี่ 56 นี่น่าคิดคือกัน 56 67 97 72 75 78 วิ่งให้รูด 2 กับ 7 เด้อพี่น้องเด้อ กลมเด่นกับ 97 กับ 27 เอ้ย กับ 72 อันม้วนนั่นก็เป็นตัวรองธรรมดาเด้อ แล้วแต่เอฟซีสิคิดสิจัดเอา ตัวใดมักก็จัดเลย ตัวใดขัดก็ผ่านไปเนาะ ให้เป็นแนวทางหาลอตเตอรี่ มื้อนี้วันที่ 28 เราหาให้ได้เด้อ เอฟซีเด้อ มานี่กะสูตรคัมภีร์พี่น้อง คัมภีร์นี่ก็สามงวดแล้วเด้อ เขาเจ้าเข้าเด้อ คัมภีร์เด้อ มาตรฐานเด้อ คัมภีร์ มีบนมีล่าง คัมภีร์สูตรบน เลขติดเลขวิ่ง เลขติดเลขเคียงก็คือ 640 จับคู่ 10 04 60 09 67 63 68 วิ่ง สูตรหนึ่งของคัมภีร์นี่ คือมีสูตรหนึ่งสูตรสองเนาะ มีบน มีสูตรบนล่างคือกันนี่ สูตรหนึ่งของคัมภีร์นี่ก็วิ่งรูดศูนย์เลยพี่น้องเด้อ ตัวกลมเด่นกะ 10 04 09 สามตัวกะ 209 ตัวเด่น บาดนี้กันซุ่มมวลลงมานี่ก็เป็นบนล่างของคัมภีร์คือกัน บนล่างของคัมภีร์คือกัน เป็นสูตรบนล่างคือกันนั่นล่ะ เอาบนล่างล่ะ บ่เอา มันไปจับกันอยู่ ก็ตัวอยู่ใต้นี่ก็สิหนักทางล่าง ตัวอยู่เทิงก็หนักทางบนเด้อพี่น้องได้เข้าใจ เลขเคียงเลขตั้งหลักเพิ่นก็มี 317 จับคู่ให้ก็มี 15 16 17 19 34 67 70 เลขกลมเด่นก็มี เลขวิ่งรูดให้มีตัวเดียวคือ 9 รูดล่างไปเลย รูดล่างเลยของคัมภีร์เด้อ บนก็รูดศูนย์นั่นละ แต่ว่ามีสองขันสองพักอยู่ สิเอาบนล่างก็แล้วแต่เอฟซีเนาะ กลมเด่นก็ 70 19 สามโตมีหางเดียวคือ 719 จัดเลยเนาะ เอฟซีเนาะ นี่คือของสูตรคัมภีร์ สูตรคัมภีร์นี่เข้ามาสามงวด สามเที่ยวแล้วเด้อ นี่เที่ยวที่สี่ที่ปู่ขุนได้มา ที่ปล่อยมา แล้วบัดนี้ก็สูตรล็อกเงินล้านนี่ เที่ยวก่อนได้แต่วิ่ง เที่ยวนี้ให้มา มีเก้าคู่ ตัวเด่นเลยเด้อพี่น้องเด้อเก้าคู่จับเอาเบิ้งเอาบนสูตรบน คือ82 71 60 59 48 37 26 15 04กลมเด่นก็มี60กับ04วิ่ง ให้ศูนย์ตัวเดียวลูดเลยพี่น้องเด้อ ของบนสุดตัวบน คือ กลมเด่นกะ60กับ04อันสุดล่างนี่กะ สุดล่างกะวิ่งสุดล่าง มี03 92 81 70 69 58 47 36 25วิ่งนี่ให้สองโต บนนั่น ลูดเก้ากับลูดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ล่างให้สองตัวแม่ลืมบนให้ตัวเดียวลูดศูนย์ล่างให้ลูด เก้าลูดศูนย์ ตัวกลม03 92ตัวล่อง81 70 69นี่คือของ สูตรล็อกเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อมีเก้าคู่จัดกันเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนี้ก็สูตรโบราณ ของปู่ขุน นี่ก็เขามาแล้ว3 งวดแล้วติดติดกันมาแล้วเด้อนี่งวดที่4เด้อ สูตรโบราณที่เห็นว่า เลขล็อกสูตรนั่นจัดอยู่จังสันเห็นว่าเป็นกาลบาทรูป เครื่องไม้บวกมันเห็นอยู่หันนะ อยู่บนก็เห็น68 413 70อยู่ล่างก็เห็น692 50 637นี่จับคู่มาสุดบนสุดอยู่บน จับคู่ให้แล้ว10 03 04 60 17 70 41ตกกลมเด่นกาย03 04ตัวร่องกะ ตามขีด10 06 17 70 41ก็เป็นตัวร่องหมด3ตัวจัดให้ก็วิ่งให้ตัวเดียวเนาะให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ สุด โบราณ อยู่บนที่อยู่บนให้วิ่งศูนย์ตัวเดียว3ตัวก็จัดให้904อยู่ในวงกลมนั่นเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี้กะ สูตรอยู่ล่างมี2สูตรเด้อสูตร1สูตร2พี่น้องเอ้ยนี่สูตร2บาทนี่ สูตร1นั่นละสูตร1อยู่บน นี่สูตร2นี่อยู่ล่างลงมา กะ เลขจับคู่ก็มี 03 06 20 90 92 96 50 66 เลขวิ่งให้ 0 กับ 9 เด้อพี่น้องเด้อ รูดเด้อ สามตัวกะ 790 ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่าน กะว่ามันสิเป็นตัวดังตัวเด่นอยู่ดอกเลขสองสูตรนี่ จัดให้ได้หมดทุกตัวแห่งดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดจัดเข้ามาหมดทุกคู่เลย แปลว่าแตกแน่นอน ถูกแท้แน่นอน รับประกัน ถ้าหาลอตเตอรี่ได้คือมาตรฐานเลยเด้อนี่เด้อ ตัวกลมเด่นก็มี 03 90 ตัวรองก็ 92 เป็นตัวรองหมดจากตัวกลมมัน นี่คือสูตรโบราณที่มาตรฐานนี่สี่งวดต่อ สามงวดมาแล้ว นี่งวดที่สี่ สูตรโบราณกับสูตรคัมภีร์ อันนี้บาดนี้เป็นโค้งสุดท้ายของปู่ขุนตัดมาเลย สุดท้ายท้ายสุดเลย ส่งมาของปู่ขุนนั่นละ คัดแล้วสุดท้ายแล้ว เบิ่งกันเอาเด้อ ก็มีจับคู่กับ 10 30 04 09 67 97 92 วิ่ง 0 บน วิ่งล่าง 9 จับคู่ไอ้สามตัวมี 910 904 209 สามหางเด้อ สามตัวเด้อ กลมเด่นก็คือ 904 กลมเด่นสองตัวก็มี 10 04 92 มันนั่นเป็นตัวรองหมด จัดหมดตัวยิ่งดีเด้อ เจ้ามือ ให้ลูกค้า <clears throat> หาให้เอฟซีให้หา <clears throat> ให้ได้ คือ ไปหาลอตเตอรี่ให้ได้เด้อ มื้อนี้เด้อ สุดนี้ คือว่าปู่ขุนเอามาฝากแล้ว เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว ท้ายสุดแล้ว ผู้ใดให้มากกะบ่นั่นดอก มีแต่ผู้ อันมีผู้ใดโทรมาสิเอา ฉะนั้นกะให้เบิ่งในนี้เอา บ่ต้องโทรมาก็ได้ เบิ่งในสูตรนี่ล่ะ คือโค้งสุดท้ายแล้วเด้อ เบิ่งกัน แล้วกันมื้ออื่น มื้อฮื้อก็รวยกันแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้เอฟซีของช่อง 16 พารวยแชนแนล กับช่องตาขุนพารวย ทุกคู่ทุกคน เป็นจั่งใดเนาะ เอฟซีของตาขุนพารวย นี่ละโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ เอฟซีก็เห็นแล้วเนาะ สรุปโค้งสุดท้ายกันหมด สรุปแล้ว จบกันแล้ว คือเห็นกันหมดทุกคลิปแล้ว นี่มีอยู่เก้าคลิปเนาะของปู่ขุน แต่ว่ามาตรฐานแท้เด้อ ของปู่ขุนนี่ มีแตกตลอด ของปู่ขุนแค่เก้าคลิปหนึ่ง บ่สับสนคือของสำนักอื่นดอก สำนักปู่ขุนเนี่ยมาตรฐาน บ่มีหลาย มีแต่ของตัวเองกับของหลานสองคน สำหรับมื้อนี้ก็ให้เอฟซีที่เข้ามาติดตามรับชมช่องตาขุนพารวย กดไลค์กดแชร์หลายๆ เด้อ ให้กำลังใจหลายๆ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนโชคดี ร่ำๆ รวยๆ กัน เงินทองไหลมาเทมา ประสบแต่ความสุขความเจริญ วันที่ 30 ธันวาคม ให้มีโชคมีลาภ ได้เงินได้ทองไหลมาเทมาเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกัน สวัสดี